สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผมถึงไปก่อน
บโอ้รีบเลย รีบเลยสวัสดีครับแม่รีบเลยโอ้
สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีอาจารย์อีกทีนี้ครับผมโอ้โหชอบ
เนี่ยโอ้โหสวัสดีครับ
เขาเจ้าของเขาต้องร้องเพลงฉันเองต้องถูกญาติเธอกีดกรัน
นะ อะไร โอ้โหเพลงอะไรครับ ทหารอากาศขาดรัก
เออ
อะไรยังไม่รู้จักชื่ออีก
ทหารพิการรัก
เออ
เอาเหรอเอาอันนี้ไว้ก่อนเลย
นี่ทหารรุ่นเก่า
ใส่เสื้อสวยเว้ย
ผิดระเบียบอีกแล้ว
ไม่ดี
เสื้อผิดระเบียบอีกแล้วเหรอเนี่ย
น่าจะใส่แบบแหยมจะโสธรทุกอาทิตย์เลยเป็นเอกลักษณ์
อุตส่าห์
เมื่อกี้บีเขาก็บอกงี้ให้ใส่
ยุแล้วแกบอกว่าไม่เดี๋ยวอัวโดน
แล้วเดี๋ยว
ไหนๆก็ไหนๆละ
เทปหน้า
ครับ
ครับ
แหยมยโสธรตลอดเลย
เอาสีชมพูมาเลย
สีแบบเป็น
เป็นเอกลักษณ์
อ่า
ลีหมิงก็ใส่ชื่อนี้เนี่ยเดินเข้าธนาคาร
เป็นไงฮะ
ยามก็รปภก็เบลมองเลย
เหลพี่มาซ่อมห้องน้ำป่ะฮะ
อันนี้ เสื้อไม่ลายใส่หมวก
บวกเนี่ยรองวิวัฒน์วิการตโนรสทักเลยโอ้
พี่ อืม
หมวกสวย
อ๋อ
เขาดูด้วยนะ
ครับ
ลีหมิงก็เลยต้องใส่
เออ
แล้วคนดูอีกแสนคนบอกว่า
เลย
ไม่สวย
ฮะ ช่วยด่ามาหน่อยทาง SMS ชอบ
เหรอฮะ
นะเขาจะได้จำได้หมวก
ติดใจ อ๋อ
เป็นไง ไม่ค่อยมีใครใส่นอกจากคนบ้า
อ๋อไม่ใช่มันเท่นะ
ไม่เฮ้ยหมวกดี นะ
เท่ใช่ไหม
เออมันต้องไปซื้อแถวยุโรปตะวันออก
เอ้ยเหรอโอ้โห
กรุงเทพไม่มีหรอก
ไม่มี
อืม
ชมไว้
นี่ครับ
เอา
เสียชีวิตอย่างสงครามไง
ไม่สวย แล้วไปซื้อ
เราไปซื้อมาใส่
นี่เป็น
กลางคืนทำไมหลอนๆ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
สงครามยึดหาดที่ใหญ่ที่สุดในสงครามโลกตอนนั้นครั้ง
โอ้โ
อ๋
ที่สอง
ห
อหน่อไม้ดี
นอมังดี
นอมังดี
อ้าวเหรอ
ฮะ
โอ้โห
โอ้โหช่วยกันสองคนแล้วเมื่อกี้นี้รายการเมื่อสักครู่อัดอยู่เสียงเข้ามาเลยเหรอครับ
อะไร โอ้โห ทำไม
เดินมาสามรอบแล้ว
ทีหลังเนี่ยต้องกั้นไว้ก่อนเลยฮะ
เออ
ช่วยคุยกันชั้นล่างให้จบก่อนแล้วก็
อืม
เรียกจะเรียกเองครับ
เออโอ้โห
อู้ห้องอัดแทนที่จะทำให้มัน
แก
อ้าว
เอา
เสียงเข้าออกให้ดี
มี เมื่อกี้ทนายเข้ามาแล้วนะ
เอาละไม่จ่ายตังค์เขาหลายเดือนแล้วอืม
ทนายป๋าอาจ
อ้าว
อืม
แล้ววันนี้มีอะไรครับ
ไม่มีมี
มีสิ
อ้าว
สิ
มีสิ
มีใช่ไหม
เออโหทีมงานเราครบเลย
มี เรื่องราวเนี่ย
ไปเที่ยวยุโรปเป็นไงตอนที่ไปเที่ยวยุโรปหมดยังฮะ
เอาหมดแล้วพอแล้วยุโรปหมดแล้วเดี๋ยวจะไปดำน้ำต่อ
เอาแล้วเหรอ
โอ
โอ้ที่ไหนครั้บ
ที่
เดี๋ยว วันที่20ถึง22เดือนหน้า
โอ้โหเพชรเข้าตามากเลยฮะ
ทำไมครับ
เพชรมันแบบ
เฮ้ยอันนี้ดิ
อ๋อแล้ว
อ๋อ
อันนี้ดิ
อ๋อ
โอ้โหอันนี้มันไม่ค่อยมี
เรามันก็วาวนะ
แล้ว
ต้องไปหมู่เกาะสุรินทร์เขาเรียกว่าเปิดอันดามัน
อืม
อ๋อ
อ๋อ
ยังไม่ทันอะไรเลยทำท่าเลิกไม่ค่อยดี
ปิดแล้ว ทำไมฮะ
เสมาไปเก็บค่ามัดจำแกไง
อ๋อครับครับ
แก
เป็นไง
จ่ายเลย
ด่าอีกแกด่าดิ
อ้าวอะไรเนี่ย
จะมาทวงอะไรซ้ำซ้อนงง
เออ
ญาติญาติพี่สมชายใช่ไหมฮะ
ลูกพี่แก
ลง
ลูกพี่
ประธาน
อยู่แกก็ปวดหัวมากเลย
พาผมคิดว่าควรจะพาไปมองโกเลียนะครับ
ว่าฮะ
หรือทิเบตก็ได้
<laughs> นี่พาไปเดินเขากับสุดท้ายขึ้นเอเวอเรสต์กันสองคน
แกก็เดินนะ แกบอกว่าถ้าผู้หญิงคนนี้ไปได้
เออ อืม
อืม
ฉันก็ไปได้
อ
อ่
ก็บ
ื
า
อกไงไม่รู้อะไอ้นี่ถ้าไอ้นี่ขึ้นไปได้
ม
ครับ
อ้วนต้องขึ้นได้
โอ
อืม
แก้ก็ขึ้นได้นะ
เหรอ
เหรอ
อายุ60กว่าแล้วอะ
แล้วพอขึ้น
ใคร
เดิน
ไปเสร็จแล้วเป็นไง
ด่าเละเลยอะ
อ้าว
โอ้ยรีบจะให้อ้วนมันเดินทำไมวะเนี่ยเมื่อยก็เมื่อย นะ
ทวงเหรอ
ก็ด่ากันทั้งหมดอะ
นะ
พอลับหลังนะเขาด่ากันเองหมด
อืม
พอต่อหน้าโอ้ยสนุกดีเสนิสัยเยี่ยมเลย
ดี เยี่ยมเลยฮะ
เอา
สมชายก็เหมือนกัน
อืม
มันจะให้กูมาบาหลีทำไมเพิ่งมาแล้วแกไม่รู้กำหนดการเลยนะบินไปบาหลีเอ้าทำไมมาลงบาหลีวะ
ทำไมมันลงที่นั่นฮะ
คือน้องๆเขาไม่เคยไปเที่ยวบาหลี
อ๋อ
แต่ผมเนี่ยเพิ่งไปบาหลีมาใหม่
สมชายกับเสเพิ่งไปมา
อ้าวแล้วมันไม่ไปที่แปลกๆบ้างฮะ
ๆไปบาหลี โอ้ยก็ไปดูสไตล์บาหลีไง
จะไปดู
อ๋อ
บาหลีนี่เขาจะเป็นแบบพวก เป็นรูปปั้นพระวิษณุพระอะไรบูชาพวกนี้
โอ้ โหนี่ชอบ
ก็อินดูก็ไปมาหมดแล้วเสก็เสก็ไม่บ่นเลยครับ
อินดี้นะอินดี้
ใช่ไหม
เสบ่นไหม
แต่ชอบไหม
เสก็ชอบฮะ
เออ
แกก็พอหลังๆมาก็ด่าเละเหมือนกัน
ก็ไม่ด่าไงนั่งรถไปทีนึงแรกๆก็ตื่นตาตื่นใจนะ
ฮะ
ครับ
พอนั่งไปชั่วโมงที่ห้านี่
นะ
อืม
เออ
ทำไมมันนานอย่างนี้
อินโดมันแปลกนะ
ทำไมครับ
ฮะ
มันมีเป็นหุบเขาขอทานอ่ะที่เราเคยมาลงอ่ะ
เออ โอ้
คือเหมือนกับเราไปเชียงใหม่หรือไป
อืม
ทางเหนือที่เราต้องขึ้นเขาลูกนึงแล้ว
ครับ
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 ข้ามไปแล้วก็ไปลงอีกลูกนึงเงี้ย
อืมอืมอืม
เออ
เขาลูกนั้นเนี่ยตามโค้งต่างๆเนี่ย
เออ
ก็จะมีขอทานอยู่
เต็มไป
เออ
ทุกโค้งทุกโค้ง
หมดเลยเหรอ โอ้
เออโอ
แล้วโค้งแคบๆด้วยนะ
้ หมู่บ้านพักกยาจก
เออ
<laughs>
แล้วโค้งมันโค้งแคบๆแล้วใครจะจอดให้ตังค์เองวะเนี่ย
อ๋อ เออแล้ว
เอ้า
คือจอดมันคงตำกันน่ะ
จอดไหม
เออ
อืม
มันคงได้อะ
อ
เออ
ไม่งั้นมันจะมีทุกโค้งโค้งหักศอกปุ๊บมันจะมีขอทานนั่งคน
ืม
เออเออ
อีกโค้งก็มีคนทั้งเขา
ผี
โอ้
เลย
กลางคืนหรือเปล่าผีหรือเปล่า
เหรอ
เราน่าจะแนะนำเอามาใช้ที่บ้านเราบ้างนะ
ครับ
ทัวร์ขอทานเหรอ
เอาเหรอ
ขอทานเงี้ยนะ
อืมอืม
คงมีคนให้หรอกไอ้
เออ
โอ้
โค้งนั้นน่ะ
เบอร์ทนเหยียบทับไปเลยนะ
เออ อ่า
โอ้โห
แปลกนะ
แล้วไม่เอารูปมาดูเหรอครับ
อัน เออ
ไม่ได้ถ่ายไว้
อ้าวตายในสนามบิน
พอเราจะถ่ายปุ๊บมันไม่มีโค้งนี้พอเรา
อ๋อ ว่าจะถ่ายแล้วไม่มี
ยกกล้องลง
ไหนบอกมีทุกโค้งมันยังไงพี่
พอ ยกกล้องลงปุ๊บอ้าวมันมี
มันมี อ้าว
พอเราเปิดกล้องไปถ่ายเอ้าโค้งที่ไม่มี
เอา
ตกลง
ชีวิตลำบากจริงพอมาเรื่องของ
มึง ปวดหัว
เก็บตังค์ได้ยัง
แฟนเพจเอ้ย
แล้วพีพีทีวีนี่ได้ตังค์หรือยังครับ
ฮะ โอ้ยได้ตั้งนานแล้วโอ้โหตายแล้ว
ที่ไปจัด เหรอก็โอนไปทางไหนไม่เห็นบอกเลย
ตังค์แกเยอะตังค์แกเยอะ
โอ้ใช้เป็นปุ๋ยไปแล้ว
เลยครับ
อืม
เฟซบุ๊กอย่างเป็นทางการบุรีรัมย์ครับ
ครับ
เมื่อนักเตะเนี่ยริจะเป็นดีเจ
อื
โอ้
ความยาว3 นาทีฝ่าเคยดูไหม
ม ครับไม่เคยฮะ
ไม่เคยเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยไหม
อ้าวเหมือนกันก็ไปดูเลยครับไหนฮะดูทางไหนครับสุ
อืม
เดี๋ยวให้ไปดูแบบทีเดียวเลย
ชาวนุชนุ่ม
สุชาว
มีณฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดม
อ่า
อืม
มีธีรทรบุญมาทัน
โอ
ครับ
ก็พูดง่ายๆว่าเป็นการแบบ
้
แกล้งแสดง
อ๋อ
แล้วก็แชทกับแฟนๆด้วยนะ
อ่า
แฟนแล้วก็มีถูไปถูมาอย่างงี้ไหมฮะเปิดเป็นดีเจเออ
สแครชเหรอ มีเกาครับ
เอออ๋อใช้เกาเหรอ
โอ้โห
อ๋อนั่นสขังสขัง
เดี๋ยวนี้เขาไม่มีแล้วเขากดตามคอมพิวเตอร์อะไร
ตอนนั้นมันซานังฮะ
อ๋อเหรอ
เงี้ย
เหรอมันต้อง action เนี่ยมันต้อง
อ๋อ
ครับ
สขัง
เฮ้ยแต่
อืม
สารนังอะไรเงี้ย
ลิง อยากไปจัดรายการเพลงเหมือนกันนะเพลงเก่า
อ๋อเหรอ
เออ
ๆพวก
เอาดิ
แกนเอ็กพวก
ขอ
ใช่ใช่ใช่กลางคืนว่าง
ก่อนจะไปจัดต้อง test สักเพลงแกนเอ็ก
ได้พบสบตราเมื่อเตรอหน้าเธ
ดีดี
แต่แน่แนว
อ
ตีดีนาวนี่นิวตูดีดู
แต่แน่แนวแต่แน่แนว
คุณคิดวุ่นว
เหรอ
เกลียดมากเนี่ย
ายไม่คลายสับสน
โอ้
เหรอ
ถ้าพี่แจ้ต้องงี้พี่แจ้ต้องปิดหูมันจะปิดหูทำไมวะ
ไม่เดี๋ยว
เป็นน้ำหนวก
เนี่ย เลย
แจ้เป็นน้ำหนวกข้างขวา
อ๋อ พี่แจ้ที่ตัวขาวใช่ไหมฮะ
โอ้โหแล้วพี่แจ้เออจริงๆครับผมสังเกตแกหนุ่มก็
เออแล้วแกก็ต้องแล้วก็เวลาเต้นแกต้องอย่างนี้เว้ย
เหรอเออเออเออ
เออ
มันจะจิ้มสะดือตัวเองทำไม
ไม่ ก็หมุนไงแล้วพอเข้าข้างหลังเก่า
เลย
ไม่ใหม่ๆผมเลือกแกเป็นคนอีสานนะ
อ๋อเหรอทำไมฮะ
อ๋อเหรอ
โอ้ยนักร้องคนนี้มันอีสานแน่เลยเพราะอีสานเวลาอีสานเขาร้องเขาต้องป้องหู
ทำไมฮะ อ้าว
อ้าวสวยเลย
โอ้
เขาปิด
โอ้
พี่แจ้พี่แจ้
พี่แจ้นี่ต้องคนอีสานแน่ๆ
อ๋อเหรอฮะ
เวลาร้องเพลงเขาต้องบ้องหู
พี่ พี่แจ้ชื่อเต็มชื่ออะไร
เหมือนหมอลำ ฮะ
ฮะ
พี่เม็ด
อ้าว ดนุพล
อ๋อครับผมเกือบตก
นะ
แก้วลาดรี
เลย
ฮะ
แก้วการ
เอออย่านี่แค่ผม
โอ้
โอ้โห
แก้ช้าเหลือเกิน
ไม่ยากเลยเนี่ย
แต่ทุกคนนะ
เออ
แก้วลาดลีคิดไม่ได้อ่ะ
เลยไปหน่อยเองแค่ 10 นาทีถึง
เหรอ เอา
เออ
เอาเรื่องต่อไปกันแล้วกัน
ไปดูก่อน
อันดูอะไรครับ
ให้ไปดูก่อนดูการจัดไงเออ
อ๋อก็มาแล้วเขาพอระหว่างเราพูดไงสแคปไปละ
สแคทสแคท
ไม่ฟังก็พูดเลยเหรอ
เออ
พูดว่าไงครับ
อ่า
ไม่รู้บ้างไง เขาพูดไปแล้วเออเห็นไหม
อื มน่ารัก
นะโอเคนะ
สวัสดีครับ
อืมไม่มี
สบายดีไหม
โอ้ยถ้าไม่สบายจะฟังแกเหรอ
เออ
อ้าวไม่สบายอยู่โรงพยาบาลเลยครับ
ใช
ครับอืม
่
อ่ะตูนบอดี้สแลมเขาไปที่
อือหือ
ไวท์ฮาเลน
ใช่
นะก็เป็นแฟนสเปอร์
นะ
เขาไปดูเกมที่ลิเวอร์พูลไปเสมอสเปอร์0-0
โอ
อ๋อไอ้เจอร์เกนคล็อปมาแล้วนี่
้
ใช่ประเดิมเซนครับแล้วก็ตอนนั้นสเปอร์ฟอร์มกำลังดีพี่ตูนไปปุ๊บเสมอเลย
นะ เอา
อืมเหรอเอ๊ะบอก
นะ พอแกกลับมาแฮร์รี่เคนยิงแฮตทริกเลย
<laughs> ใช่เลย
ใช่นะแฮตทริกเลยอ่ะ
เออ ชนะ5-1
อืม
พี่ตูนไปทำอะไร
อืม
ก็ไปทำรายการ
อ๋อ
แล้วก็ไปตีปิงปอง
อ๋อ
โอ้ยเขาไปเข้าอยู่ในสเปอร์ทีวีเลยนะ
ด้วย อ๋อ
พี่ตูนนะ
อืม พี่ตู
อ่า
สุดยอดเลย
นนะ
ก็เป็นซูเปอร์สตาร์ from Thailand
อื
นะ
อืม
ม
ร้องเพลง Sing a Song
ครับ
อืมอืมอืมร้องเพลงอะไรบ้างฮะตูนเนี่ยฮะ
ก็เป็นคลิป ไม่รู้เหมือนกันว่าเมียเป็นเพลงอะไรของแกนะ ไม่เคยฟังเลย
แตะแตะขอบฟ้า
อ่
โอ้
อ่า
าแสงแรกแสงแรก
อะไร แสงสุดท้ายโอ้โห
แสงสุดท้าย
อ้าวโอ้โหนี่แกรู้จักด้วยแกไปเล่น
มาเหมือนกันนะ ไม่รู้จักพี่ตูน
กับนาบริวเบนทาเร็บ
อ่า
นะโอ้
อ๋อ
ครับ
นี่เป็นตุ๊ดแน่เลยต้องทาเล็บด้วย
แล้วไปเล่นอะไรกับทาเล็บฮะ
ตีติงปอง
ปิงปอง
อ้าว
ครับ
เลย
ก็พูดอยู่ว่าตี
ก็เพิ่งพูดมาตั้งแต่แรกแกไปถามว่าเล่นอะไร
ฝรั่งเขาจะตีปิงปองด้วยเหรอเนี่ย
ตีเอ้าฝรั่งเป็นแชมป์โลก
เหรอ เหรอ
ตูนเขาเป็นเล่นกีฬาแห่งชาติให้กับสุพรรณ
โอ้เหรอ ตูนนี่นะ
อ้าวอะไรอยู่สายกีฬายังไม่รู้อีก
รู้สิแกชอบวิ่ง
เขาแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยอยู่
วิ่งวิ่งมาราธอนตูนเนี่ยตีปิงปอง
อ่า
ใช
ฝรั่ง่เขาตีด้วยนะ
ตี
ก็ปิงปองมันก็มีโต๊ะอ่ะมันตีง่าย
ใช่นะฮะ
อืม
แล้วก็พี่ตูนเนี่ยเขาก็ตอนแรกเขาก็นึกว่าที่ไปเนี่ยพวกสเปอร์แฟนสเปอร์ที่นั่นก็นึกว่าอ๋อคนนี้เนี่ยเป็น
อืม อืม
ล่ามของซนเฮิงมินหรือเปล่า
อื
อ๋อเหรอ
หรือว่าเป็นเอเย่น
ม อ่า
อืม
เป็นพี่ชาย
อ่า
โอ้เพราะหน้าตาแกเหมือน
หรือว่าเป็น นักร้องจีนหรือเปล่าโอ้ไม่รู้เรื่องเลยสักอย่าง
อ่า อ้าว
อืมสรุป
เป็นนักร้องไทย
ก็ฮาดีนะ
ไม่ถูกเลย
อืมอืม
ฮาดี
เออแล้วก็สเปอร์ก็ฟังเพลงของตู
อืม
ตูน
นไป
ไม่ฟัง
เออเอา
เหรอ
ฟังสิเพลงพี่ตูนเพราะ
อืม
เออ
มากนะ
เพลงพี่ตูนนะ
ได้ไม่เคยฟังเลยไม่รู้เรื่อง
เพลง
พี่ตูน
เลย
พี่ตูนนี่แกกินข้าวบ้างหมดไม่รู้นะ
ทำไมอะครับ
แห้งแห้งถ้าทางบ้านแกยากจนน่ะ
เพราะผม เออ
อ๋อแกเป็นพยาธิตัวตืดครับ <laughs> ยังไม่ได้ถ่ายพยาธิมา50 ปีแล้ว
แกเพราะผมนะพี่ตูนนะ
ไม่กินข้าว
ครับ
แต่ว่าแข็งแรงนะ
ก็กิน
หุ่นเขาเป็นอย่างนั้น
อืม
เออตังค์
เอ๊
คนก็ไปมองเออ
ก็มี
ผอมๆก็แล้วแต่ทรง
สงสัยแบบร้อง
เดิน
เขา
ร้อง
เดินเนี่ย
เหรอ
ไอ้นั่นมันไม่ใช่แล้วไอ้ที่เดินร้องโยกโยกหัวนี่มัน
นะ บางที
แก
ไม่ใช่แล้ว
ก็
<laughs> ใครฮะ
สักพัก
เหรอ
สักพัก
เห็นจิ้งจก
เหรอ
สักพักเห็นท้องฟ้าร้องไห้ก็มีนะ
อ้าวแล้วเอ๊ะบ้าเลยครับ
เหรอ อืม ฮะ อืม
เนี่ยเฟิร์นเลยเอา
พอเถอะงั้นเราไปช่วง
วาไรตี้ฟุตบอล
ดีมากแหม
ตกใจเลย
ตกใจเลยเหรอ
คือจะโยนช่วงมาไม่ต้องรีบร้อยเลยฮะ
เออ
เออไป
ผมตกใจหมดเลย
จะ ฆ่าไง
อืม
อ๋อ
ก็ฆ่าเขาไม่ได้แล้วเขารู้หมดแล้ว
ฆ่าให้ตายไม่อาสัน
เออเขารู้
เออเรื่องละ
ลมพัดผ่านมาก็ฟื้นได้
อ๋อ
รายการนี้รู้หมดแล้ว
หนุมานแล้วพี่เออก็ต้องรู้พี่อีกหลายปีแล้วพี่มันอะไรเนี่ย
เยี่ยมเลย แค่ยังต้องดูเลยแค่ยังต้องดูอยู่ตลอด
จะมาถามทำไมว่าถามทุกตอนเลย
8 ปีแล้ว
ได้กัน
ก็ตอบไม่เคยได้
ช่วงออกมาเลยไอ้ตัดตัดตัด
ถ้าตอบไม่เคยได้เลย
ก็ติดใจเอ็กมาตัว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 วาไรตี้แต่ที่
พอตอบ ไม่พอตกแกตกใจแล้วก็ต้องดู
อ่า
พักกันเลยครับ